不要来侮辱我的美，我不是你的 style，为何天天缠着我？
ชุนจีควายเลย Smarthome พาเข้าครัววันนี้ขอเสนอเมนูตรุษจีน ผัดหมี่ซั่ว วัตถุดิบมีดังนี้เลย ขั้นตอนการทำมีง่ายๆดังนี้ เทน้ำมันลงไปในกระทะของเรา จากนั้นพอกระทะร้อนให้ใส่กระเทียมเข้าไป จากนั้นให้ใส่เห็ดและเต้าหู้ที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันประมาณนึง จากนั้นก็ใส่ผักตามไปได้เลยค่ะทุกคน พอเริ่มหอมแล้วเนี่ยใส่เครื่องปรุงตามไปได้เลย อย่างแรกคือน้ำตาล ซีอิ๊วขาว ซอสเห็ดหอม เต้าเจี้ยวเห็ดหอม น้ำปลา ผงปรุงรส และที่ขาดไม่ได้เนี่ยก็คือเส้นหมี่ซั่ว ซึ่งเส้นหมี่ซั่วในวันตรุษจีนเนี่ยเขาบอกว่าห้ามตัดเส้นนะทุกคน ไม่งั้นจะเกิดการลดอายุขัยของตัวเอง จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพราะตอนนี้เส้นหมี่ซั่วของเราอะหอมมากๆบอกเลย แถมวันนี้เราผัดอะไม่ติดกระทะเลยนะ เพราะว่าวันนี้เราใช้กระทะของ Smarthome เป็นกระทะที่มาพร้อมกับซึ้งนึ่งอาหารได้ด้วย ซึ่งใช้งานง่ายสามารถปรับระดับความร้อนได้ มีฝาแก้วทนความร้อน ขนาดความจุเนี่ยสามลิตรนะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างกับผัดหมี่ซั่ววันตรุษจีนของ Smarthome ทำง่ายไหมทุกคน อย่าลืมไปทำตามกันนะ ครั้งหน้า Smarthome พาเข้าครัวอยากให้ทำอะไร อย่าลืมเม้นบอกกันนะ
ตอบโจทย์ทุกชีวิตได้ดังใจ มาเลือกใช้ Smarthome